ครับประเด็นที่เกิดขึ้นเราอยากพูดถึงประเด็นนี้ยังไงบ้างครับเอาเฉพาะประเด็นที่คุณปรีณาเขาพูดพาดพิงถึงหลายๆประเด็นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะก็เริ่มแรกขออนุญาตพูดอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะคะว่า ตอนแรกที่เห็นโพสต์เนี่ยก็ตกใจนะคะแต่พออ่านข้อความเห็นรูปที่เขาเอามาลงเนี่ย รู้สึกเสียใจมากกว่าเพราะว่าด้วยความตั้งใจของการทำงานเพื่อผู้หญิงสิ่งแรกที่เราต้องมีเนี่ย ผู้หญิงควรจะ support ผู้หญิงด้วยกันก่อน ผู้หญิงไม่ควรจะนั่งบูลลี่กันนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการจะบอกว่ามีมากสามีหรือว่าจะเอารูปชุดว่ายน้ำอะไรขึ้นมาเนี่ย บุ๋มเสียใจในจุดนั้นแต่เพียงแต่ว่าถามว่าบุ๋ม แคร์หรือว่าบุ๋มโกรธไหม เอาตรงๆนะคะบุ๋มว่าทุกคนเนี่ยเข้าไปใน Google หรือว่าคลิกไปดูข้อมูลของตัวบุ๋มอะ แค่เขียนบุ๋ม ปนัดดามันก็ขึ้นหมดแล้วค่ะรูปชุดว่ายน้ำหรือว่าจะเป็นในเรื่องของ ชื่อสามีว่ามีใครบ้าง ดังนั้นสิ่งนี้เป็นความจริงมันก็คือความจริงและหลังจากวันนี้เป็นต้นไปถ้าบุ๋มจะไปดำน้ำเพราะบุ๋มเป็นนักดำน้ำคุณจะเห็นบุ๋มในรูปชุดว่ายน้ำอีกมันก็ไม่แปลกอะไร แต่มันคงไม่เกี่ยวกับการทำงานเพียงแต่ว่าในส่วนตัวของบุ๋มเนี่ยบุ๋มอยู่ในคณะกรรมาธิการเปลี่ยนแปลงกฎหมายข่มขืนนะคะและเมื่ออยู่ขอเล่าถึงการทำงานนะเมื่อเป็นคณะกรรมาธิการเปลี่ยนแปลงกฎหมายข่มขืนเนี่ยเขาก็จะเพื่อเร่งการทำงานให้รวดเร็วมากขึ้นเขามีการแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มแรกคือเกี่ยวกับการศึกษาเพื่อป้องกันและคำนิยามนะคะคำจำกัดความต่างๆของคำว่าข่มขืนจะเป็นยังไงเพื่อให้ทันสมัยมากขึ้นให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้นเพื่อเข้ากับเหตุการณ์มากขึ้นส่วนแต่อีกอันนึงเนี่ยนะคะก็คือเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงกฎหมายพอ2คณะกรรมาธิการเนี่ยก็กลายเป็นว่าบุ๋มเองได้ไปอยู่ทั้ง2คณะอนุกรรมาธิการย่อยและต้องเข้าประชุมคณะกรรมาธิการใหญ่แต่เพียงแต่ว่าทั้งหมดก็คือ3ประชุมเอาพูดกันอย่างนี้นะคะต่อสัปดาห์ ดังนั้นงานในวงการบันเทิงบุ๋มหายไป2วันเต็มๆ2วันเต็มๆที่บุ๋มต้องหายไปเพื่อไปอยู่ในที่รัฐสภาแต่ถามว่า ในความตั้งใจของบุ๋มที่ทำงานกันมาตลอดเนี่ยบุ๋มตั้งใจขนาดไหนบุ๋มตั้งใจมากนะและบุ๋มรู้สึกว่าคุ้มมากเลยกับเงินที่มันหายไปใน2วันทุกคนรู้นะคะในวงการบันเทิงว่าบุ๋ม ปนัดดา มีรายการทีวีเยอะมากที่สุดคนหนึ่ง ในจำนวนพิธีกรทั้งหมด และจำนวนงานทั้งหมดที่บุ๋มมีบุ๋มว่าเป็นคนที่วิ่งงานเยอะ <coughs> เยอะที่สุดเช่นเดียวกันดังนั้น2วันที่หายไปเงินบุ๋มเยอะมากนะที่หายไปแต่บุ๋มว่าคุ้มถ้ามันได้ สิ่งดีๆกลับมาให้ผู้หญิงแล้วก็เยาวชนต่อไปในอนาคตบุ๋มยอมแลกตรงนั้นแต่เพียงแต่ว่าบุ๋มก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจู่ๆทำไมเขาถึงจะต้องมานั่งเขียนอะไรแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่ากว่าที่กฎหมายข้อหนึ่งมันจะออกมาได้ท่านคะแต่ละคณะกรรมาธิการมีผู้ทรงเกียรติผู้ทรงคุณวุฒิและผู้เชี่ยวชาญเยอะแยะมากมายไม่ใช่บุ๋มคนเดียวค่ะดังนั้นถ้าเรื่องราวนี้อย่างเรื่องของการคุกคามทางเพศนะคะมันเคยมีมาอยู่แล้วมันมีกฎหมายของมันมาอยู่แล้ว เขาตีตกไปตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะคุณ มันไม่มาถึงครึ่งทางขนาดนี้ที่จะมีกำลังมีคำจำกัดความที่ชัดเจนออกมาขนาดนี้ได้หรอกค่ะ ดังนั้นเมื่อเราทำงานกันมาเป็นเดือนๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องของคำจำกัดความแค่นี้นะไหนจะฉีดให้ฝอที่คุณได้ยินข่าวกันใช่ไหมคะไหนจะเรื่องที่ครูข่มขืนศิษย์อีกแต่ละเรื่องเนี่ยคณะกรรมาธิการทำงานกันหนักมากแต่ทำไมที่ผ่านมาบุ๋มเนี่ยกลายเป็นว่าทุกคนจะมาสัมภาษณ์บุ๋มเพราะบุ๋มอาจจะเป็นเพราะบุ๋มเป็นสื่อและเป็นดาราด้วยและได้เจอสื่อมวลชนเยอะด้วยก็จะต้องมีการอัปเดตกันว่าตอนนี้คณะกรรมาธิการทำงานอะไรกันไปบ้างแล้วบุ๋มมีความคิดเห็นอะไรเรื่องนี้กันไปบ้างแล้วเพราะหลายๆคนจะเห็นว่าบุ๋มเป็นคนที่ลุยเรื่องนี้มาโดยตลอดเรื่องข่มขืนมาโดยตลอดดังนั้นมันก็ไม่แปลกอะไรที่บุ๋มจะต้องให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้อย่างตอนที่บุ๋มเข้าไปในคณะกรรมาธิการเนี่ยบุ๋มทำงานอะไรบ้างและบุ๋มก็ไม่เคยมานั่งบอกชาวบ้านว่าบุ๋มอยู่ในตำแหน่งอะไรเพราะอะไรมันไม่มีประโยชน์อะไรกับประชาชนเลยค่ะกับตำแหน่งของบุ๋มแต่ประโยชน์ของประชาชนที่บุ๋มเข้าไปทำงานตรงนั้นคือคุณได้กฎหมายอะไรมาเพื่อปกป้องผู้หญิงและเด็กและเยาวชนอื่นๆต่อไปในอนาคตหรือเปล่า นี่คือความตั้งใจของบุ๋มเองดังนั้นบุ๋มเลยไม่เข้าใจว่า เขาทำเพื่ออะไร ช็อก
คือมันมีหลายๆคำเนี่ยครับว่าบุ๋มมั่ว อย่างเงี้ยค่ะ
อย่างคำว่ามั่วเนี่ยมั่วกฎหมายบุ๋มมั่วไม่ได้หรอกค่ะ ในนั้นมีนักกฎหมายเต็มไปหมดเลยนะคะ และมีทั้งในส่วนของตำรวจสืบสวนสอบสวนที่เจอคดีความต่างๆมีนักที่ต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนที่นั่งอยู่ในนั้นมีนักกฎหมายมีอัยการมีจากตุลาการมีไม่ใช่ตุลาการสิมีอัยการมี ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ มีเยอะมากค่ะ
แต่
ดังนั้นคำว่ามั่วเนี่ย มันหมายถึงการทำงานของคณะกรรมาธิการทั้งหมดเลยเหรอคะ เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
เรื่อง
ครับคุณบุ๋มน่าจะมีปัญหาส่วนตัวอะไรกับคุณเอ๋บ้างไหมฮะเขาถึงได้
โอ้ยไม่เคยแล้วบุ๋มเองเนี่ยจริงๆบุ๋มเคยสัมภาษณ์เขาหลายรอบมากเลยนะคะและแต่ละรอบที่สัมภาษณ์นั้นบุ๋มให้เกียรติในความเป็นลูกผู้หญิงเขานะแม้ว่าคำถามที่จะขึ้นในหน้า Facebook Live หรืออะไรก็ตามตอนที่สัมภาษณ์เขามันจะดูรุนแรงและหยาบคายบ้างก็ตาม บุ๋มไม่เคยเอาคำถามพวกนั้นมาถามเขาเลย นะคะเพราะเราถือว่าเราให้เกียรติผู้หญิงและตำแหน่งที่เขาเป็นดังนั้นบุ๋มก็เลยงงเนี่ยยังยืนงงอยู่เขาเป็นอะไรของเขา ไม่เข้าใจ
คุณหมูรู้สึกว่าการที่เขามาตอบโต้แบบนี้เขาไม่ให้เกียรติคุณบุ๋มไหมคะ
โอ้โหเรียกว่ามากสามีคงไม่ให้เกียรติแล้วมั้งพี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละนะแต่เพียงแต่ ตอนแรกก็ว่าจะหยุดนะคะก็ทำเป็นไม่ใส่ใจ แต่ พี่เป็นคนหนึ่งที่อยากจะบอกว่าถ้าการที่เราหยุดและอีกฝ่ายสามารถคิดได้ และหยุดพฤติกรรมได้ พี่ก็จะทำแต่บังเอิญที่เขาไม่หยุดและทุกคนคงจะเห็นแล้วว่าตอนนี้โพสต์เขาหนักขนาดไหนและชื่อบุ๋มชัดเจน มีถึงขนาดบุ๋มปนัดดาและแฮชแท็กข้างล่างว่าหมีเหม็นมากทุกคน แรงนะ สสเขียนกันอย่างนี้เหรอ
พี่บุ๋มก็เลยจะเอาเรื่องใช่ไหมคะ
เอาเรื่องไหมคงต้องเอาเรื่องแล้วล่ะค่ะเพราะเขาไม่หยุดเพราะตอนนี้น่าจะประมาณเกือบ8โพสต์ได้แล้วล่ะที่เขาเขียนถึงบุ๋มและแฮชแท็กชื่อบุ๋มเต็มๆบุ๋มอยากจะบอกว่าบุ๋มทำเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของคณะกรรมาธิการค่ะ
แล้วอย่างนี้จะเป็นการโต้ตอบกันไปมาไปมาไหมครับเพราะว่าอย่างคุณบุ๋มเองก็แฮชแท็กข้อความแฮชแท็กข้อความค่อนข้างที่จะรุนแรงนิดนึง
ไม่ไปมาแล้วค่ะเพราะบุ๋มหยุดโพสต์แล้ว หยุดแล้ว บุ๋มรุนแรงยังไง
อย่างเช่นว่าให้หงายมือแล้วก็เดี๋ยวจะกรวดน้ำไปให้เดี๋ยวฝั่งนู้นจะตอบโต้มาอีกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
โอ้ยเขาตอบโต้อยู่แล้วต่อให้บุ๋มไม่เขียนเขาก็ตอบโต้มาอยู่แล้วเขาเขียนมาเยอะแยะมากมายอยู่แล้วถูกไหมคะเพราะว่าขนาดบุ๋มอยู่บุ๋มเขียนไปโพสต์หนึ่งนะเขาปึ้ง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 กลับมาใหญ่เลยดังนั้น บุ๋มคิดว่าในเมื่อเขาไม่หยุดในเมื่อเขาเริ่มเละเทะ บุ๋มก็คิดว่าก็น่าจะฟ้องร้องเขาให้เขาได้รู้จักคำว่า มารยาทคืออะไร นะคะพรบคอมคืออะไร คุณไม่มีสิทธิ์เอารูปบุ๋มเอาชื่อบุ๋มเอาอะไรของบุ๋มไปใช้แบบนั้นในทางเสียหายแล้วก็ที่สำคัญคือบุ๋มทำงานตรงนี้เนี่ยที่เอาตัวเข้าไปทำงานในคณะกรรมาธิการเนี่ยบุ๋มถามทุกคนเลยค่ะตรงนี้เลยนะบุ๋มได้อะไรเหรอ บุ๋มไม่ได้อะไรสักอย่างเลยนะคะนอกเหนือจากความ ปลอดภัยของพี่น้องประชาชนของผู้หญิงทุกคนต่อไปในอนาคตเท่านั้นเองทำกฎหมายให้มันทันสมัยขึ้นเท่านั้นเองนี่คือสิ่งที่บุ๋มได้ดังนั้นแล้วบุ๋มมาเจอคนแบบนี้ บุ๋มก็คงต้องฟ้องค่ะแล้วก็คิดในใจว่าเอาค่าฟ้องเนี่ยนะเอามาเลี้ยงหมาจรจัดทั่วประเทศจบ
อืมพี่บุ๋มค่ะเรื่องตำแหน่งหนูย้อนถามนิดนึงค่ะเขาบอกว่าพี่บุ๋มอ่ะเป็นแค่ที่ปรึกษาไม่ใช่คณะกรรมการอะไรเนี่ยค่ะแบบ
ค่ะ มันก็ต้องอยู่ในคณะกรรมการแต่จะเป็นที่ปรึกษาแต่พอถ้าเกิดเขาพอแยกย่อยในการทำงานออกมาแล้วพี่เป็นรองประธานอันดับหนึ่งเลยนะ
อืมตามที่พี่บุ๋มแบบบอกสื่อมา
รูปก็มีไม่ดูอ่ะ
อืม
พี่ก็ลงรูปอยู่เป็นประจำแต่พี่ถามหน่อยว่าต่อให้พี่เป็นแค่ปรึกษา ที่ปรึกษานะแค่ที่ปรึกษาหรือจะเป็นรองประธานหรือจะเป็นแค่สมาชิกอยู่ในคณะกรรมาธิการ ทุกคนทำหน้าที่เต็มที่ค่ะ จะเป็นแค่อะไรเหรออะไรคือคำว่าแค่เหรอแค่ได้ไปอยู่ในนั้นและทำงานเพื่อประชาชนจริงจังอย่างแท้จริงนั่นคือสิ่งที่พอแล้วไหม คุณไม่มีสิทธิ์มาดูถูกใครคุณคะไม่ใช่บุ๋มเป็นแค่ที่ปรึกษาคนเดียวมีที่ปรึกษาเยอะแยะมากมายเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเขาถึงเชิญมาเป็นที่ปรึกษาค่ะ ดังนั้นคุณดูถูกตำแหน่งนี้ไม่ได้ คุณจะมาดูถูกตำแหน่งคนเพียงแค่คุณเป็นสสไม่ได้ ดังนั้น วันนี้นะบุ๋มมีแรงบันดาลใจใหม่รู้ไหมอะไร ถ้ามีโอกาส บุ๋มจะไปเป็นสส แล้วบุ๋มจะไปทำให้เขาดูว่าสสที่ดีควรทำตัวยังไง ขอบคุณสำหรับแรงบันดาลใจที่เขาทำให้บุ๋มเปลี่ยนที่ผ่านมาบุ๋มปฏิเสธมาโดยตลอดว่าฉันจะไม่ยุ่งแม้ว่าที่ผ่านมาบุ๋มจะยืนอยู่ในการเมืองมาขาหนึ่งก็ตามทุกตำแหน่งก็ตามในฐานะนักวิชาการแต่วันนี้บุ๋มจะไปเป็นสสให้เขาดูว่าน้ำดีมันต้องทำยังไงทำงานเพื่อประชาชนทุกวินาทีมันควรทำยังไง คุณไม่ควรทำตัวแบบนี้คุณไม่ควรดูถูกคนแบบนี้คุณไม่ควรดูถูกผู้หญิงด้วยกันแบบนี้ และคุณควรจะหยุดพฤติกรรมและทำกับบุ๋มเป็นคนสุดท้ายค่ะ
พี่บุ๋มค่ะเดี๋ยวคุณเอเขาต้องออกหลายๆที่หลายๆช่อง
เชิญค่ะ
แบบ
เชิญดิฉันจะได้เก็บหลักฐาน
ค่ะก็
เชิญเลยจะได้เก็บหลักฐานจะได้เอาหลายตังค์หลายวาระไงฟ้องพูดเยอะๆจะได้เก็บหลายวาระชอบ
ยังก็โอเคครับ
หมาจะได้ทั่วประเทศดิ
คือบางคนก็โยงไปว่าเออเป็นนางสาวไทยเหมือนกัน
เหมือนกันอะไรเขาตำแหน่งไหน
ค่ะ
อย่าฉันปกป้องนางสีนางสาวไทยอย่า
ตอนนี้มีการออกมาพูดว่าการเหมือนเป็นการเปิดศึกนางสาวไทย
สงครามนางงาม
โอ้
บางคนบอกสงครามนางงาม
สงครามนางงามเปิดศึกนางงาม
อืมเอารูปมาเปรียบอะไรเงี้ยค่ะรูป
ค่ะไม่เป็นไร คือจะด้วยตำแหน่งไหนก็ตามเถอะแต่เขาไม่ใช่นางสาวไทย เรามีครอบครัวนางสาวไทยที่เราจะนัด meeting กันทุกคนจะเห็นนะคะว่าบุ๋มจะมีกลุ่มนางสาวไทยของบุ๋มกันเรามีกลุ่มนี้อยู่แล้วค่ะแต่เอ๋ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนะคะ ดังนั้นจะบอกสงครามนางงามไม่ได้เพราะเขาตกรอบค่ะ
พี่บุ๋มกับคุณเอจะมาคุยกันสองคนได้ไหมคะแบบเคลียร์กัน
จริงๆเขาก็โทรมาคุยกับพี่ก็ได้ถ้าเขาสงสัยเรื่องข้อกฎหมายหรือเขาจริงๆแล้วเขาเป็นระดับสสขนาดนั้นเขาก็ควรจะมีที่ปรึกษาทางด้านกฎหมาย
อืม
เขาไม่ควรจะมาโพสต์ใช้โซเชียลแบบนี้ค่ะคือบุ๋มเองก็งงอยู่ว่าขอโทษนะคะคณะกรรมาธิการแต่ละคณะก็มีหน้าที่ของตัวเองคุณก็ทำหน้าที่ของคณะของคุณไปของคณะกรรมาธิการข่มขืนเราก็ทำงานอยู่ตรงนี้ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาเป็นอะไร
ค่ะ
ดังนั้นก็อยากจะบอกว่า เอาเถอะ ว่างก็ทำไป แต่ดิฉันฟ้องก็ฟ้องไปต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองจบและขอบคุณสำหรับแรงบันดาลใจใหม่ของปนัดดาค่ะ
ครับของพี่บุ๋มวันนี้น่าจะหยุดเลยนะฮะหลังจากที่โพสต์แล้วออกมา
ค่ะแล้ว
อ๋อพี่บอกแล้วพี่บอกเลย
พูดแล้วจะมีการตอบโต้อะไรอีกไหม
ใช่พี่บอกแล้วค่ะพี่เขียนว่าโพสต์สุดท้ายคือโพสต์สุดท้ายเพราะพี่ว่าพี่เสียเวลามากนะคะกับอะไรเรื่องแบบนี้คุณเห็นไหมว่าวันนี้พี่ทำงานกี่งานทั้งหมดพี่4รายการเลยนะแล้วแถมยังลงเคสไปช่วยเคสข่มขืนดังนั้นพี่ถามว่าพี่เหนื่อยมากไหมพี่เหนื่อยมากที่ต้องมานั่งตอบคำถามกับสิ่งที่พี่ไม่ได้ทำพี่ไม่ได้ทำและพี่เสียใจกับการที่เห็นผู้หญิงสักคนหนึ่งดูถูกผู้หญิงด้วยกันนี่คือสิ่งที่พี่ไม่ชอบแต่ถามว่าพี่ต้องไปรุนแรงตอบโต้เขาหลังจากนี้ไหมพี่จะไม่ทำอีกต่อไปเพราะว่าพี่ถือว่าพี่พูดชัดเจนและพี่จบพี่ขอทำงาน
สุดท้าย
ของพี่ที่พี่ตั้งใจเรื่องข่มขืนของพี่ต่อไปดีกว่าค่ะ
ค่ะที่พี่โพสต์บอกว่ากรวดน้ำความขวัญให้นี่คือความรู้สึกจริง
ครับพี่
ใช่ค่ะกรวดน้ำคว่ำขันคือจบคือจบเพราะว่าเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับอีกต่อไปถ้าทำบุญให้ได้ก็จะทำค่ะ
ครับพี่บุ๋มคิดยังไงครับตอนนี้เหมือนหลายคนออกมาให้กำลังใจพี่บุ๋มแล้วมีการตั้งทีมเลยแฮชแท็กทีมบุ๋มเนี่ยฮะ
ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจตอนนี้มาเป็นพันๆข้อความใน inbox ใน Facebook ในเพจใน IG คือแบบมากันแบบเยอะมากขอบคุณจริงๆแต่ถ้าโยงไปเรื่องของการเมืองอย่าดึงบุ๋มไปเลยนะคะเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาบุ๋มชัดเจนตรงนี้ของบุ๋มมาโดยตลอดว่าบุ๋มขอทำงานเพื่อช่วยเหลือผู้หญิงและเด็กเท่านั้นเองถูกต้องไหมคะทุกคนจะเห็นแล้วทุกวันนี้บุ๋มยังต้องลงพื้นที่แจกของให้กับประชาชนทุกๆวันบุ๋มยังไม่ได้หยุดตั้งแต่ทำโควิดมา บุ๋มเหนื่อยมากแล้วอ่ะบุ๋มเหนื่อยมากๆแล้วอ่ะมันทำให้บุ๋มรู้สึกว่า แล้วต้องมาเจออะไรอย่างนี้อีกอ่ะ มันต้องใช้ความเข้มแข็งเยอะมากดังนั้น จะไม่ยุ่งอีกต่อไปขอนั่งสมาธิทำใจธรรมดาพอแล้วก็ขอทำงานของตัวเองดีกว่านะคะเพราะตอนนี้เนี่ยอย่างเรื่องของกฎหมายข่มขืนเนี่ยนะคะก็จะมีในเรื่องของคำจำกัดความต่างๆแล้วก็ในเรื่องของฉีดให้ฝ่อที่บุ๋มยังต้องเข้าไปวิจัยอีกบุ๋มจะต้องเข้าไปในคุกเพื่อทำงานวิจัยตรงนี้อีกบุ๋มยังมีหน้าที่อีกหลายอย่างที่บุ๋มต้องทำดังนั้นบุ๋มจะไม่ยุ่งกับเรื่องไร้สาระปล่อยหน้าที่ให้เป็นเขาเรียกว่าปล่อยจากนี้ไปให้เป็นหน้าที่ของทนายความจบ ไม่ยุ่งแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ส่วนจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เขาควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะครับพี่ว่า
ถามต่อได้ค่ะ อะไรนะคะ
ควรจะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนก็เขาก็เป็นสสแล้วก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมาธิการ
ใช่ แต่เขาอยู่ปปช
ด้วยแต่ปปช
ใช่แต่
แต่การที่จะมาโพสต์แบบเนี้ยมันต้องศึกษาข้อมูลให้
เขาควรศึกษาข้อมูลนะถ้าไม่รู้ก็โทรมาถามจิ ก็เดินในสภาเดียวกันแล้วอีกอย่างหนึ่งในคณะกรรมาธิการด้วยกันเนี่ยก็มีพรรคเดียวกับเขาอยู่แล้วค่ะจริงๆเขาถามก็ได้ไม่เห็นจะต้องมาเขียนอะไรหน้าโซเชียลให้มันเป็นเรื่องเป็นราวแต่เพียงแต่ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันก็คือการทำงานของแต่ละคณะอยู่แล้วถูกต้องไหมคะว่าความคืบหน้าการเปลี่ยนแปลงหรือการแก้คำอะไรให้มันทันสมัยมากขึ้นเนี่ย มันก็อยู่ของงานแต่ละคณะกรรมาธิการอยู่แล้วเขาไม่ควรมาเขียนอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่เขาก็บอกว่าเขาไม่ใช่อ่านไม่ครบสามบรรทัดเขาอ่านเกินสามบรรทัดอยู่
เขาบอกว่าอ่านทั้งหมดแล้วอ่านเนื้อหาทั้งหมดแล้ว
อ่านทั้งหมดแล้วโอ้
เขาไปอ่านหน้าข่าว อ่านอันใหม่สิ ในรายงานก็มี หรือในประชุมใหม่ก็มีของสภาเขาเป็นระดับสสระดับนั้นเขาเรียกอ่านได้ที่เราประชุมในแต่ละวันได้อยู่แล้วไม่เห็นจะต้องมานั่งเขียนโพสต์ด่าหรือเอาชุดว่ายน้ำบุ๋มมาลง เพื่อเกี่ยวกับกฎหมายเหรอ เกี่ยวเหรอ
พี่โกรธอันไหนสุดอะคะที่เขาแฮชแท็กหมีเหมออะไรอะ
อ๋อหมีเหม็นน่ะเหรอ
ค่ะ
ฉันจะหาคนพิสูจน์ก็ไม่ได้ด้วย เกลียดตรงเนี้ย
ก็ปงไปมาคะ
ได้แต่ปลงค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่า
ได้แต่ใจร้ายอ่ะใจร้ายกับผมทำไมเนี่ย
แล้วถ้าเกิดว่าเขามาขอคุยกับเราขอแบบ
ยืนร้องไห้ก็ไม่ใช่
ขอเคลียร์
ยุติเรื่องนี้อย่างเงี้ยค่ะพี่บุ๋มจะเป็น
คือบุ๋มว่าบุ๋มเป็นมืออาชีพมากพอถ้าวันหนึ่งบุ๋มต้องสัมภาษณ์เอ๋ปรีณาบุ๋มก็คงสัมภาษณ์เหมือนเดิมค่ะแต่อาจจะน้ำเสียงนิ่งๆแค่นั้นเองเพียงแต่ว่า จะให้มาขอโทษคงไม่ได้ค่ะ เพราะว่าสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเพื่อความถูกต้อง บุ๋มว่าการเป็นใครสักคนหนึ่งขนาดเป็นดาราก็ยังเรียกร้องให้บุ๋มต้องมานั่งทำในสิ่งที่ดีพูดในสิ่งที่ถูกต้องห้ามมั่วแล้วเขาเป็นระดับสส เขามาบูลลี่คนอื่นอย่างนี้ได้เหรอ ดังนั้น ก็คงต้องสอนงานกันนิดนึง ค่ะ อนาคตเจอกัน
เหมือนคดีเขาก็เยอะเนาะ นู่นนี่นั่นตั้งเยอะตั้งแยะ
ปล่อยเขาคงว่างอะค่ะค่ะ